Merry Christmas ค่ะทุกคนเน็ทจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ ทำงานวันเดียวได้เงิน สี่พัน กว่าเหรอ เขาจะช็อกไปว่าอะไรวะ เห็นอย่างนี้คริสต์มาสที่ออสเตรเลียนี่คือไม่หนาวนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สามสิบสอง องศา สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วแบบหน้าสด <laughs> เพราะว่าเนื่องในวันคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะคะ เนทก็เลยอยากจะทำคลิปพิเศษคลิปหนึ่งออกมาคลิปชิลๆที่แบบมานั่งคุยกับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็เนทอยากจะทำอะไรที่แบบเนทอยากจะทำนั่นก็คือแต่งหน้าวันคริสต์มาสนั่นเองเพราะว่าเนทอินกับคริสต์มาสมาก นอกจากจะทำอะไรที่ตัวเองอยากทำแล้ว ความจริงก็คืออยากเป็น beauty blogger แต่ว่าน่าจะไม่รอด สิ่งหนึ่งที่เนทอยากจะทำเป็นของขวัญให้เพื่อนๆทุกคนที่อุตส่าห์มากด subscribe แล้วก็ติดตามเนทนั่นก็คือทำ คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเนทแล้วก็เกี่ยวกับออสเตรเลียนิดๆหน่อยๆที่เพื่อนๆมาคอมเมนต์ถามกันในคอมเมนต์นะคะ แต่ก่อนอื่นเนทขอทำในสิ่งที่เนท <laughs> อยากจะทำมานาน แต่งหน้าธีมคริสต์มาสของเนทเนทอาจจะไม่ได้แบบมาสอนหรือมาอะไรนะคะ แต่ว่าก็อยากจะทำมานะ แล้ววันนี้เนทอยากทำแบบนี้เว้ย นี่ เนนี่สวยมากอ่ะ คืออยากสวยแบบเขาอ่ะ เดี๋ยววันนี้เนทจะลองแต่งหน้าแบบนี้ เดี๋ยวเนทจะรีบแต่งหน้าให้เสร็จเร็วๆ แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งทำ คิว แอนด์ เอ กันนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมคลิปที่แล้วอ่ะ คลิป Walk Sydney ของเนทอ่ะ ที่เนทได้ cushion มาตัวหนึ่งที่มันทำให้เนทแบบ
ผีจูออนนะคะ
เป็นที่จดจำของเนทนั่นก็คือ มันคือ cushion ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ cushion กุชชี่ คือเนทไม่ได้ดูรีวิวเลยนะ แล้วเนทก็เห็นว่า packaging มันโคตรน่ารักเลยดูสิ แล้วเนทก็ไปซื้อมา เนทอะ test แล้วนะ ตอนที่เนทไปซื้ออะตอนนั้นคือมันเข้าแล้วมันสีมันได้แล้ว แต่พอตอนเอามาใช้จริงๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิป ก็คือนะแต่วันนี้เนทจะไม่ยอมแพ้ พอเนทจ่ายตังค์กับมันไปแล้วเนทต้องสู้ เนทจะมาลองใช้ cushion อันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามันจะวอกหรือเปล่า ในตอนที่เนทแต่งหน้าเดี๋ยวเนทจะมานั่งตอบคำถามที่เกี่ยวกับตัวเนทแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคำถามส่วนอื่นๆ เสร็จเราไปนั่งคุยกันตรงอื่นดีกว่าเนาะ เอางี้ไหมเน็ตแนะนำตัวก่อนดีกว่าสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่เคยดูคลิปของเน็ตแล้วก็เพิ่งโผล่มาเห็นในคลิปนี้ <laughs> สวัสดีนะคะ เขาชื่อเน็ตเนาะชื่อจริงว่าณภักก็ตามชื่อช่องก็คือเน็ตก็คือชื่อเล่น ถึงคิวของน้องกุชแล้วเดี๋ยวมาลองดู เน็ตแอบรีวิวไปด้วยเลยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะ มันดีหรือเปล่าไม่รู้แต่จิ้มนิดเดียวคือมันติดขึ้นมาเยอะมากก็คือจิ้มนิดเดียวครั้งเดียวน่าจะได้ทั้งหน้าแล้วนะ นะ เขาตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีกับอีก เจ็ด เดือนนะคะ <laughs> ปีหน้าก็จะย่างเข้า สามสิบ แล้วอะแก่ คือบางคนอาจจะคิดว่าเน็ตอายุแค่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ซึ่งเน็ตก็ขอบคุณมาก แต่ว่าจริงๆเน็ต <laughs> เฒ่าในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่เน็ตรู้สึกว่า cushion เนี่ยมันเหมาะกับคนที่หน้ามันนะเน็ตว่า เพราะว่าเน็ตอะเป็นคนผิวมัวซั่ว คือบางทีก็แห้งแบบแห้งมาก บางทีก็มันแบบมันมาก แล้วก็ชอบเป็นผด มีคนมาถามเน็ตเหมือนกันว่าเน็ตอะเป็นคนจังหวัดอะไร
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เน็ตดูเหมือนคนกรุงเทพไหม ไม่เลย <laughs> เน็ตเป็นคนอีสานนะคะ เน็ตเป็นคนขอนแก่นนะคะ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะเนี่ย cushion แต่เน็ตด้วยความที่หน้าแบบนี้เน็ตก็จะลงลงคอนซีลเลอร์ซ้ำไปอีกรอบนึง มีคำถามหนึ่งที่ถามแบบแหวกมากเลยอะแต่เน็ตก็อยากจะตอบอะหาแรงจูงใจในการทำงานหลายๆอย่างได้ยังไงอะไรเงี้ย แรงจูงใจในการทำงานหนักของเน็ตก็คือเน็ตอยากทำงานให้ได้เงินเยอะกว่านี้แล้วก็เลี้ยงพ่อกับแม่ให้ได้มากกว่านี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเน็ตชอบเที่ยวมาก เน็ตทำงานเน็ตไม่ได้เป็น full time แล้วเน็ตก็ไม่ได้เป็น part time นะคะ เน็ตเป็นพนักงาน casual พนักงาน casual นั่นก็คือว่ามีความไม่แน่ไม่นอนสูง ถ้าเขาอยากให้เรามาทำงานตอนไหนเมื่อไหร่หรือเขาไม่ให้เรามาทำงาน เราก็ต้องตามนั้นอ่ะเพื่อนๆ งานประจำก็คือการันตีว่าทุกคนจะมี shift อาทิตย์หนึ่งแบบแน่นอน แต่ว่าการเป็น casual แบบนี้เนี่ยบางอาทิตย์เน็ตก็ได้ทำเยอะ บางอาทิตย์เน็ตก็ได้ทำน้อย เพราะฉะนั้นเน็ตก็เลยจะมีความแบบกดดันนิดนึงกดดันตัวเองว่าแบบถ้า week นี้ไม่ได้งานฉันก็จะไม่มีเงินอะไรเงี้ยไม่ทำงานก็คือไม่ได้เงินถูกไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเน็ตต้องการมีเงินเยอะๆเพราะว่าเน็ตอะชอบไปเที่ยวทีนี้ก็เลยอยากจะมีเงินที่แบบพอจะกินเที่ยวกับพี่เมย์ได้อย่างแบบอย่างมีความสุขอะคือกินอะไรแพงๆแล้วไม่รู้สึกผิดอะเพื่อนๆ คือเสียเวลาชีวิตเหมือนกันนะไอการแต่งหน้า ได้ไหม เก่งค่ะ โฮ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  Merry Christmas ค่ะทุกคน
Merry Christmas!
<laughs> ฟู แต่งหน้าเสร็จแล้วกลับมาเมาท์มอยตามสัญญานะคะเดี๋ยวจะมา อวดต้นคริสต์มาสของเน็ตด้วย ก็ตามสัญญาค่ะ จากที่ไปแปลงโฉมมาเป็นสาวแซนตี้ เมื่อกี้ตอนแต่งหน้าเน็ตตอบคำถามส่วนตัวเกี่ยวกับตัวเน็ตไปแล้วบ่นๆไปแล้วรอบหนึ่ง คราวนี้เน็ตจะมาตอบคำถามเพื่อนๆต่อนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยคำถามที่หนึ่งมาจาก มาออสเตรเลียนานหรือยัง ก็อย่างที่เนทเคยบอกว่าเนทมาถึงเมลเบิร์นประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด เนทอะเริ่มมาอยู่ที่เมืองเมลเบิร์นก่อนเพื่อที่จะมาเรียนภาษา และเนทก็อยู่เมลเบิร์นอยู่หนึ่งปี มาเจอพี่เมย์และเนทก็ย้ายมาอยู่ที่วาก้า จนตอนนี้ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด สิ้นปีย่างเข้าปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็สรุปว่าเนทอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมาทั้งหมดประมาณ สี่ ปีแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ที่เมลเบิร์นหนึ่งปี แล้วก็อยู่ที่วากาวาก้าสามปี เน็ทไม่เคยอยู่ซิดนีย์เนาะเพื่อนๆ แต่ว่าเพราะว่าเน็ตต้องเข้าไปเรียนที่ซิดนีย์ เน็ทก็เลยไปซิดนีย์บ่อยกว่าที่จะไปเมลเบิร์น ก็ตามนั้นนะคะ <laughs> ไปตอนแรกๆปรับตัวยากไหม มี culture shock ไหมนะคะ culture shock แปลว่าอะไรวะ สำหรับเน็ตไม่ไม่มีเลยนะ มันไม่ได้เรียกว่า culture shock ปะ มันเรียกว่าเป็นความแบบประทับใจในในบ้านเมืองเขาซะมากกว่าค่ะ สิ่งแรกที่นับเป็น culture shock ได้น่าจะเป็นความแบบ เฮ้ย ทุ่มหนึ่งแล้วยังสว่างอะนั่นนั่นคือ นั่นคือความตื่นเต้นที่ที่ที่เน็ตรู้สึกเน็ตไม่เคยเจอมาก่อน ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยค่ะ สองทุ่มยังสว่างอยู่เลยทุกคน คือฉันทำตัวไม่ถูกแล้วจะเตรียมตัวนอนยังไงเหรอเนี่ยมืดยังสว่างอยู่เลยเงี้ย นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็น culture shock ไหม บ้านเมืองเขาสะอาดมาก homeless ก็มีแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะสำหรับเน็ตนะ สิ่งที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเน็ตจะแต่งตัวอะไรก็ได้ ไม่มีใครมอง วันนี้ฉันจะแต่งดำทั้งตัวเท่ๆ cool ๆก็ไม่มีใครมาทักว่า เฮ้ยไปงานศพหรออะไรเงี้ย มันคนละ feel เลยกับไทยอ่ะนั่นแหละ <laughs> ถ้าพูดไม่ได้เลยจะอยู่ยากไหม นี่คือ popular question มากๆ อันเนี้ยเนทคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ที่เราอ่ะเริ่มท่อง เอ บี ซี มาตั้งแต่อนุบาลใช่ไหมแบบ คือภาษาอังกฤษเนทไม่เก่ง แล้วเนทก็ ก็ ชอบเรียนหนังสือแต่แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คือไปเหมือนไปเรียนเหมือนไปเล่นมากกว่าไปเที่ยวไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยซะมากกว่า แต่ว่ามันมันคือชีวิตอะปกติอะเวลาเราพูดคุยกับคนอื่นอะเราคุยอะไรบ้างหรอ เวลาเราสั่งข้าวอะเราพูดเยอะแค่ไหนหรออะไรเงี้ย เธอจะพูดไม่ได้เลยเหรอว่า hello how are you มันเป็นคำปกติที่เราจะได้ใช้เนทเข้าใจว่าเพื่อนกังวล แต่ในความเป็นจริงแล้วอะมันจะไม่มีฝรั่งคนไหนที่เข้ามาหาเราแล้วพูดแบบชุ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  ถามคำถามอะไรไม่รู้อ่ะ การใช้ภาษาในชีวิตประจำวันอ่ะสำหรับเน็ตนะ มีอยู่แค่แบบประมาณแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ที่เหลือไปใช้ในโรงเรียน แล้วช่วงที่เราใช้ในโรงเรียนนั่นแหละ มันคือการฝึกฝน แล้วเพื่อนๆอ่ะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เขาพูดภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะ มันถึงจะทำให้เพื่อนพูดได้ แล้วเพื่อนๆอ่ะจะค่อยๆปรับตัวได้เอง คือตอนที่เน็ตมาเหยียบที่นี่ครั้งแรกเน็ตก็งงเหมือนกัน แต่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่รับนักเรียนต่างชาติมาเยอะมาก แล้วคนในประเทศอ่ะเขาก็เหมือนไม่ได้มีการบูลลี่ว่าเธอพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ฉันไม่เสิร์ฟนะ เพราะว่าเขารู้ว่าเด็กต่างชาติที่มาเรียนอ่ะเยอะมาก ต่อให้เราพูดมั่วพูดอะไรเขาจะเข้าใจเราได้หมดเลยว่าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนี่จะบอกว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยเรื่องภาษา ให้บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมเราถึงอยากจะมาที่ประเทศออสเตรเลีย เราอยากมาเรียนใช่ไหม แล้วทำไมเราถึงต้องเรียน เพราะเราไม่รู้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามาเนี่ยเราพูดไม่ได้ไม่เป็นไร วันหนึ่งอ่ะเพื่อนๆจะพูดได้เอง ยังไงก็อยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คำถามต่อไปค่ะ อยากให้เน็ตเล่าประสบการณ์ที่ดีกับที่ไม่ดีที่เกี่ยวกับเรื่องเรียนแล้วก็ทำงาน จะพูดเรื่องนี้แล้วแบบ <laughs> จุกจุกขอขอกินน้ำก่อน เน็ทพูดประสบการณ์ที่ดีก่อนแล้วกันนะคะ ประสบการณ์ที่ดีของการมาเรียนที่ออสก็คือแน่นอนว่าเพื่อนๆได้ภาษาอยู่แล้ว แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ในที่นี้ก็คือเพื่อนใหม่ที่เป็นชาวต่างชาติ เพื่อนๆเน็ตในช่วงที่เน็ตเรียนภาษานั้นน่ะก็จะเป็นเพื่อนชาวญี่ปุ่น เพื่อนชาวเกาหลี เพื่อนชาวจีน คนไต้หวัน คนโคลัมเบียอะไรอย่างเงี้ย มันจะสนุกมากตรงที่ว่าทุกคนก็จะพูดผิดๆถูกๆเหมือนกับเรา แต่เราพยายามจะเข้าใจกันแบบ ถ้าคำไหนที่พูดไม่ถูกก็จะแบบว่าอืมแล้วก็ทำท่าเอาอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกนั่นน่ะคือเรื่องดีๆประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่เน็ตประทับใจก็คือการได้ไป hang out กับชาวต่างชาติอะพวกเกาหลี พวกโคลัมเบียอย่างเงี้ยเป็นอีกหนึ่งวิธีการฝึกภาษานะเพื่อนๆคือไป hang out ยิ่งเมายิ่งพูดเก่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นอกจากจะพูดเก่งขึ้นแล้วก็ยังจำไม่ได้ด้วยว่าพูดอะไรไปบ้างอ่ะไม่ได้แนะนำให้น้องๆไปกินเหล้านะคะ แต่ว่าเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันเป็นเรื่องประทับใจในการเรียนการใช้ภาษาอังกฤษของที่เน็ตนะคะเด็กๆประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับการทำงานเหรอ อืม ถ้าสมมุติเราทำงานอยู่ที่ไทย คนที่เราจะดิวด้วยก็จะเป็นคนไทยเนาะ มันก็จะคุยง่ายกว่าใช่ไหม เวลาเขามีปัญหาอะไรเราพูดนิดๆหน่อยๆก็แบบเข้าใจกันแล้ว แต่ที่นี่ก็คือเราต้องพยายามหนึ่งคือหาทางแก้ปัญหานั้นให้ได้ด้วยตัวเราเองก่อนหนึ่ง ถ้าไม่ได้แล้วเราค่อยส่งต่อไปที่ manager หรือต่างๆเนทรู้สึกว่ามันทำให้เนทอะฉลาดขึ้น มีไหวพริบมากขึ้น ก็อย่างว่านะคะ แบบต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม มันมันทำให้เราเข้าใจวัฒนธรรมในหลาย ๆ ประเทศได้มากขึ้น อันนี้สำหรับเนทนะคะ ส่วนประสบการณ์ที่ไม่ดีในออสหรอคะส่วนใหญ่เรื่องเรียนอะเนทจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีหรอก ก็อย่างว่าเรา enjoy กับมันใช่ไหมคะ เนทอาจจะไปเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีตอนที่เนททำงานซะมากกว่า ประสบการณ์ที่ไม่ดีส่วนใหญ่ที่เนทเจอในที่ทำงานจะมาจากคนไทยด้วยกันทั้งนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนไทยด้วยกัน มันคุยกันง่าย มันพูดกันง่าย แล้วก็อย่างว่า nature ของคนใดที่มันก็จะแอบมีการนินทาพูดลับหลัง ถ้าเกิดว่าเวลาทำงานเนี่ยมีปัญหากันขึ้นมาปึ้งคนไทยจะไม่จบ เขาจะพูดต่อไปเรื่อยๆอีก สองสาม วันก็ยังพูดอยู่เรื่องเดิมๆ อันนี้เนทก็ไม่เข้าใจเหมือนมันก็เลยทำให้แบบบั่นทอนความรู้สึกในการทำงาน แต่อย่างถ้าทำงานกับฝรั่งเนี้ยค่ะ ถ้าสมมติวันนี้เราทำผิดเขาก็จะมาคุยกับเราตรงนั้นเลยจบเคลียร์ตรงนั้นวันต่อมาทุกอย่างเป็นปกติ แล้วเขาก็จะไม่พูดถึงอีก อีกอย่างหนึ่งถ้าเทียบกับร้านฝรั่งเขาจะไม่ค่อยมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเราเลย แบบว่า you จะมี partner ไหม you จะมีแฟนไหมแฟน you เป็นยังไงหรืออะไรแบบนี้เขาก็ไม่สนใจ เราก็จะไม่เอาเรื่องส่วนตัวเนี่ยมาเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยสำหรับเนทนะ เรื่องที่เนทเจอบ่อยๆ ก็คือเรื่องแฟน คนไทยด้วยกันนี่แหละชอบพูดว่าพี่เนทมีแฟนเป็นทอม ซึ่งเนทก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นเป็นอะไรเลยป่ะ
พี่จะแต่งงานไหมแฟนพี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมพี่จะมีลูกไหมแล้วยังไงแล้วแบบอะไรไหนยังไง
คือแบบมันบั่นทอน มัน annoy อะแต่ว่าคนไทยดีๆเนี่ยเยอะนะคะ เยอะ นั่นคือหนึ่งในข้อเสียประสบการณ์การทำงานกับคนไทย และอีกอย่างหนึ่งทำงานร้านฝรั่งได้เงินเยอะกว่าทำงานร้านไทยอย่างแน่นอน นั่นคือชัดเจน คิดจะกลับไทยไหมหรือจะใช้ชีวิตอยู่ยาว ตอนเนี้ย <laughs> เพื่อนๆก็รู้เนาะว่าที่ประเทศไทยเรามันมีปัญหาอะไรอยู่ อาจจะเอ้ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาอาจจะเป็น สภาพสภาพสภาพของประเทศไทยเราอะ <laughs> เน็ทก็เลยไม่กล้ากลับ ยังไม่มี plan ที่จะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไทย แต่ด้วยความที่นะตอนเนี้ย status ของเน็ทตอนเนี้ยกับพี่เมย์เนี่ยมันพอจะมีทางก้าวไปถึงความเป็น permanent resident เน็ทก็เลยคิดว่าเป้าหมายของเน็ทกับพี่เมย์ตอนเนี้ยก็คืออยู่แล้วก็ทำงานสะสมประสบการณ์ ถ้าวันหนึ่งมันได้ permanent resident ของประเทศออสเตรเลียขึ้นมาเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นกำไรเนาะเพื่อนๆ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ ตอนนี้ก็คือยังจะอยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ permanent resident แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าอยากจะกลับไปอยู่ไทยดีไหม หรือว่ายังอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อยู่ที่นี่ไปก่อน อยู่เที่ยวเล่นที่นี่ไปก่อน เริ่มเป็นบาริสต้าที่ออสหรือเปล่า Of course ใช่แล้ว อย่างที่เน็ทเคยบอกว่าเน็ทอะเรียนคอร์สบาริสต้าใช่ไหมคะ จริงๆอะเน็ทลงเรียนคอร์สบาริสต้าเพราะว่าเน็ตอะอยากเรียนเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบอยากจะเรียนเพื่อที่จะเอาแบบใบ cert อะไรเลยนะ ไม่ได้มีความคิดว่าแบบฉันอยากได้ใบ cert ฉันต้องลงเรียน อยากเรียนก็คือลงเรียนจบ แต่ว่าในช่วงที่เราเราเรียนเราก็รู้สึกว่าเราอะอยากเอาความรู้ที่เราเรียนเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริง ๆ อยากจะทำงานจริงๆซีเน็ทก็เลยเริ่มสมัครงาน แล้วก็เริ่มได้เป็นบาริสต้า จะเรียกว่าเป็นบาริสต้าได้ไหมเน็ทไม่อยากเรียกตัวเองว่าเป็นบาริสต้าเลยเพราะว่าเน็ทอะยังไม่เก่งเลย บางวันก็ยังต้องไปล้างจานนะทุกคนเก็บโต๊ะนั่นนี่ ก็จะมีบางวันที่สลับมาเป็นบาริสต้าแต่ช่วงนี้ได้เป็นบาริสต้าเยอะแหละ เยอะขึ้นก็ยังว่าเนาะ คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาเนาะอย่างนี้ นั่นแหละค่ะ เน็ทเริ่มทำงานคาเฟ่ตั้งแต่เน็ทมาออสนี่แหละ ตอนอยู่ไทยก็แค่เป็นสายถ่ายรูปคาเฟ่เฉยๆ ยังไม่ได้เป็นสายทำกาแฟอะไรเนาะคำถามต่อไปค่ะ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนของบาริสต้าอ่าเรื่องเงินเดือนเนี่ยเน็ทสามารถพูดได้ตรงนี้เลยว่าถ้าเพื่อนๆไป search Google rate เงินการทำงานของคนออสเตรเลียเนี่ย ถ้าเป็นนักเรียนหรือว่าเป็น casual เนี่ยจะ rate เงินเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเกี่ยวกับอายุด้วย ถ้าเพื่อนๆยังอายุไม่เกิน ยี่สิบ rate เงินมันก็จะต่ำลงไปอีก แต่ว่าเน็ทเนี่ยด้วยความที่อายุมันถึงเกณฑ์เนาะเกิน ยี่สิบห้า หรืออะไรก็แล้วแต่ เราพูดในกรณีของการเป็น casual เนาะเป็นตำแหน่งที่ไม่แน่นอนแต่ว่าจะได้เงินเยอะกว่าคนที่ทำ full time แล้วก็คนที่ทำ part time ก็คือถ้าเกิดว่าทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ร้านฝรั่งตอนนี้ของเน็ทที่คาเฟ่ได้ชั่วโมงละ ยี่สิบหกจุดห้า ดอลลาร์ ถ้าทำวันเสาร์อาทิตย์ได้ rate ชั่วโมงละ สามสิบห้า เพื่อนๆคิดดูสิ ถ้าเนททำตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นอะประมาณ หก ชั่วโมงคูณ สามสิบห้า สองร้อยสิบ ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่พัน กว่า ทำงานวันเดียวได้เงิน สี่พัน กว่าเหรอ หรอ ฉันทำงานได้ สี่พัน กว่าเหรอ ฉันไม่รู้ เอาใหม่คูณใหม่สิ
สามสิบห้าคูณหกชั่วโมงสองพันสองพันสิบดอลลาร์สองพันสิบดอลลาร์ตี rate เงินไทยประมาณถ้าถ้าตี rate เงินไทยสักยี่สิบสามก็
สี่พันแปด เออเพื่อนๆทำงานเสาร์อาทิตย์ได้วันละประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทอะอ่ะลองลองคิดวันธรรมดา บางวันน่ะวันจันทร์เนี้ยเน็ตทำเก้าชั่วโมงนะเพื่อนๆ rate วันจันทร์เน็ตได้ ยี่สิบหกจุดห้า ดอลลาร์ใช่ไหมคูณเก้าชั่วโมง สองร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์อันนี้อันนี้พูดถึงในเรื่องตอนที่ยังไม่หัก tax นะคะ ใช่หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วได้ขอขอเช็คให้มันแน่ๆใจก่อนเน็ตไม่อยากพูดผิด วันจันทร์วันเดียวเน็ตทำงานได้ สองร้อยสามสิบแปดจุดห้า ดอลลาร์ วันหนึ่งเน็ตทำงานได้ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ บาท อันนี้คือเงินที่ยังไม่หัก tax นะคะ เขาก็จะหัก tax ไปอีก คือเน็ตไม่เคยเอามานั่งคิดเป็น rate เงินไทยเลยทุกคน ตั้งแต่เน็ตมาอยู่ที่เนี่ย จะคิดไปทำไมสำหรับเน็ตนะคะ เพราะว่าเน็ตใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเนี่ย เน็ตก็ต้องคำนวณเงินทุกอย่างเป็นเงินออสเตรเลียทั้งหมด ถ้าที่เป็นเงินไทยมันก็เยอะ แต่ว่าเพื่อนๆใช้ชีวิตที่นี่ เพื่อนๆก็ต้อง spend เงินในออสเตรเลีย ซึ่งมันก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างโอเคเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่กินหนักเที่ยวหนักแบบ หนักอะ คือสบาย week นี้เลยเน็ตทำสามสิบเจ็ดชั่วโมงอะอาทิตย์หนึ่งอะแค่อาทิตย์นั้นอาทิตย์เดียวอะเน็ตได้เงินก่อนหัก tax นะ หนึ่งพันสี่สิบ ดอลลาร์อะที่เป็นเงินไทยก็คือหนึ่งอืมสองหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบแปด บาทนะเพื่อนๆ ถ้าหัก tax แล้วอะเน็ตได้ take home payment เน็ตได้แค่ แปดร้อยหกสิบสี่ เพราะมันหัก tax ยิ่งได้เงินค่าจ้างเยอะเท่าไหร่ เธอก็จะเสียภาษีนะที่จ่ายมากเท่านั้น อย่าง week เนี้ยเน็ตเสีย tax ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า ก็นั่นแหละเพื่อนๆ ถ้าทำเต็ม full time เต็มอัดอัดอ่ะมันก็จะได้เยอะ ยิ่งคุณมี income มากเท่าไหร่คุณจะต้องเสียภาษีนะที่จ่ายมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เงินเยอะให้เลือกไปทำงานร้านฝรั่งนะคะ เนทอะทำงานมานานแล้วได้เงิน rate นี้ แต่น้องๆ หรือเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่ ก็ต้องทำใจนิดนึงว่าอาจจะได้ rate ต่ำกว่านี้นิดหน่อย แต่ว่าเนทอยากให้เพื่อนๆไม่ท้อนะคะทำไปเรื่อยๆ ประสบการณ์มันจะช่วยพัฒนาเราแล้วก็ช่วยพัฒนาเงินเราด้วยนะคะคำถามต่อไปค่ะรีบพูดรีบพูดเมมกล้องจะหมด ถ้าไม่อยากทำงานบาริสต้าอยากทำอาชีพอะไร ไม่รู้ค่ะ <laughs> คิดไม่ออกเลย ถึงเน็ตจะอายุขนาดนี้แล้วเน็ตยังค้นหาตัวเองอยู่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้สิ่งที่เน็ตชอบก็คือการทำกาแฟ เน็ตอยากเก่งกว่านี้ก่อน อยากรู้อะไรเกี่ยวกับกาแฟให้มากกว่านี้ก่อน ยังรู้สึกว่ายังต้องเติมตรงนั้นอยู่ เน็ตอยากทำร้านตัดขนหมา เน็ตอยากทำอะไรที่มันเราได้อยู่กับสัตว์อะเพราะว่าเน็ตชอบหมามาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเน็ตเคยอยากไปเรียนทำ grooming ด้วย คือแบบอาบน้ำหมา แต่คือต้องไปเรียนก่อน ซึ่งค่าเรียนที่เนี่ยแพงมาก ก็เลยแบบพักก่อน แค่นั้นแหละที่เน็ตอยากทำ ตอนนี้ก็เป็นบาริสต้าไปก่อน เพราะรู้สึกว่าเน็ตคิดว่าเหมือนเน็ตเพิ่งเริ่มอะเน็ตยังไปได้อีก ก็ต้องไปต่อ <laughs> ตามนั้นค่ะ <gasps> หมดแล้วอะนี่คือเป็นคำถามที่ list มาจากที่เพื่อนๆถามเน็ตทั้งใน inbox แล้วก็ทั้งแบบทั้งในโพสต์ที่เน็ตไปโพสต์ไว้ ประมาณนี้นะคะทุกค น และนี่ก็คือของขวัญวันคริสต์มาสที่เน็ทมอบให้เพื่อนๆนะคะ ปีใหม่นี้เน็ทขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จมีความสุขตลอดทั้งปี แล้วก็ขอให้สมปรารถนาสำหรับใครที่หาข้อมูลแล้วก็อยากมาอยู่ประเทศออสเตรเลียแบบเน็ทก็ขอให้สมหวัง ใครที่กำลังทำวีซ่าก็ขอให้ผ่านเร็วๆ ใครที่กำลังเตรียมเอกสารก็ขอให้มันไม่ซับซ้อนไม่วุ่นวาย ขอให้มันง่าย แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนตั้งใจนะคะ ปีใหม่นี้ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกเน็ทด้วยนะ <laughs> เผื่อปีหน้าเน็ทได้กลับไปเขาน์ดาวน์ที่ไทยเน็ทก็จะได้ตามไปอะไรอย่างงี้ไงโอเค ขอบคุณมากๆนะคะ Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. <laughs> บ๊ายบาย มีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าเนาะบ๊ายบาย
Ho, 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 ho. Merry Christmas, everyone.
<laughs> อ๋อร้อน